สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการครูโจ้นเล่าเรื่อง ก็จะได้นำเรื่องราวของท่านหลวงปู่สิมพุทธาจาโร กับพญานาคได้มานำเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังกันนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นก็เป็นแต่เพียงความเชื่อในส่วนของแต่ละบุคคลเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จงใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะครับ ท่านหลวงปู่สิมพุทธาจาโรแห่งวัดถ้ำผาปล่อง ตำบลบ้านเฒ่า อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั้น ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาธรรมอย่างสูง ท่านไม่เคยถือตัวหรือรังเกียจรังงอนผู้ที่มาพบหาท่าน ว่าจะยากดีมีจนหรืออย่างไร ในว่าท่านปฏิบัติตนดุจแผ่นดิน คือไม่รู้ร้อนรู้หนาว รู้อ่อนรู้แข็งเป็นต้น และเป็นดุจดั่งสายธาร ที่ให้ความฉ่ำเย็นคอยให้ความชุ่มชื่น ก็คือธรรมแก่ผู้กระหายในธรรมทั้งหลาย ท่านนั้นก็จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และเมื่อท่านเป็นอริยสงฆ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาธรรมนั้น อุดมไปด้วยศีราจารวัตร กลิ่นอายแห่งความดี หรือศีลธรรมย่อมฟุ้งขจรไปทั่วทิศานุทิศ ฉะนั้นผู้คนทั้งหลายไม่เว้นแม้แต่ท่านผู้มีภาวะเป็นทิพย์ เช่นเทวดาฟ้าดินนางฟ้า กระทั่งพญานาคก็อยากสัมผัสกลิ่นอายแห่งความดีนั้น ครั้นหนึ่งนั้นสมัยที่ท่านยังจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำผาปล่อง ก็ได้มีพญานาคองค์หนึ่ง แฝงร่างชายคนหนึ่งมากราบท่านที่วัด พร้อมกับบอกหลวงปู่ว่า ตัวเองนั้นเป็นพญานาคอยู่ที่เขื่อนแม่งัด อุทยานแห่งชาติศรีล้านนา ตำบลแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เหตุที่ชายนั้นแฝงคนมาก็เพราะในอดีตชาติเคยเป็นสหายกับองค์ท่านมาก่อน และเมื่อรู้ว่าเขาจะมาที่วัดแห่งนี้ก็จึงได้แฝงร่างเขามา หลวงปู่จึงคิดว่าถ้าหากพญานาคนั้นเป็นพญานาคจริงๆ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรหนออยากเห็นจัง แล้วกระผมจะมาให้เห็นขอรับ หลังจากผ่านไปได้3 วัน ในเช้ามืดวันหนึ่ง หลวงปู่ตื่นจากจำวัด พลันสายตาก็ไปสัมผัสกับสิ่งหนึ่ง นั่นก็คืองูใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวประมาณเท่าแขน ยาวประมาณ2 เมตร มีลักษณะแปลกมาก ก็คือเป็นลาย สีเขียวสลับดำเทา และมีน้ำตาลเป็นประกาย นอนขดนิ่งอยู่ข้างเตียง และเมื่อพระเณรที่เป็นอุปถากเข้ามา หลวงปู่ก็ได้บอกว่า อย่าทำอะไรเขานะ เขาเป็นพญานาคมีพิษมาก จากนั้นท่านก็เดินเลี่ยงออกมาอีกทางหนึ่ง ในชั่วอึดใจต่อมา พระเณรก็เอากระสอบมาคลุมงูใหญ่ตัวนั้น แล้วนำไปปล่อยที่ชายป่าเชิงเขา วันรุ่งขึ้น งูใหญ่ตัวนั้นก็กลับมาอีก แต่คราวนี้มานอนขดนิ่งรอบๆเทียนพรรษาขนาดใหญ่ นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นตลอดวัน เหตุการณ์ในวันนั้นเห็นกันหมดทุกคน ทั้งพระทั้งเณรทั้งชี รวมทั้งฆราวาสญาติโยม ซึ่งหลวงปู่ก็ได้กำชับเอาไว้ว่า อย่าไปทำอะไรเขานะ เขามาให้เห็นแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไปเอง และหลังจากที่หลวงปู่กลับจากธุระ งูใหญ่ตัวนั้นก็ได้อันตรธานหายไปแล้ว สำหรับท่านหลวงปู่สิมพุทธาจาโร หรือพยานสิทธาจารย์ ท่านเป็นพระราชาคณะสามัญในฝ่ายธรรมยุตนิกาย อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาป่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านยังเป็นหนึ่งในศิษย์ของครูวินัยธร นั่นก็คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอีกด้วย และนอกจากสิ่งที่บันดาลใจให้หลวงปู่นั้นอยากออกบวช นั่นก็คือความสะดุ้งกลัวต่อความตาย ท่านเล่าเอาไว้ว่าตั้งแต่ยังเด็กเล็กนั้น เมื่อได้เห็นหรือได้ข่าวของคนตาย มันก็ให้สะดุ้งใจทุกครั้ง กลัวว่าเราตายเสียก่อนจะได้บวช มรณานุสติได้เกิดขึ้นในใจขององค์ท่านอยู่ตลอดเวลา เฝ้าย้ำเตือนให้ท่านนั้นมิได้ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในความตาย เป็นเพราะหลวงปู่นั้นกำหนดมรณังเมภวิสติอยู่เสมอ แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกบวช จวบจนสิ้นอายุไข ขององค์ท่าน หลวงปู่ก็ยังใช้อุบายธรรมข้อนี้ข้อเดียว แล้วก็เป็นอุบายธรรมข้อนี้แหละที่ใช้ในการอบรมลูกศิษย์ลูกหาอยู่เป็นประจำ เรียกว่าหลวงปู่เทศคราใดก็มักจะมรณังเมภวิสติ เป็นสัญญาณเตือนจากพญามัจจุราชให้ลูกศิษย์ทั้งหลาย ตื่นตัว ต่อความตายอยู่ทุกครั้งอย่าได้ประมาท ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของท่าน หลวงปู่สิมพุทธาจาโร แห่งถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมในขั้นสูง แล้ววันนี้ก็เป็นวัน ที่ครูโจ้นั้นได้นำเอาเรื่องราว ขององค์ท่านที่ได้พบกับพญานาค ได้มาเล่าถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายให้ได้รับฟังกันนะครับ และหากแม้นมีโอกาสครูโจ้นก็จะได้นำเรื่องราวของท่านพระอาจารย์สิมพุทธาจาโรหรือหลวงปู่สิมของเรา ได้มานำเสนอถ่ายทอดในแง่มุมของธรรมะในตอนต่างๆอีก หากท่านผู้ฟังนั้น ชื่นชมชื่นชอบในคลิปวิดีโอเหล่านี้นั้น ก็อย่าลืมกลับมาฟังอีกในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ และหากวันนี้ครูโจ้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยกับท่านผู้ฟังทั้งหลายมาณโอกาสนี้นะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ